ครับท่านผู้ชมผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้ผมมาตามต่อความฝันของแม่ละมวลครับท่านผู้ชมเพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับคุณแม่ละมวลเพิ่นก็ฝันแล้วครับเพิ่นก็มาอยู่ทุ่งนาพอดีครับมาสวนครับผมก็เลยตามเพิ่นมาครับเพราะว่าลูกสาวเพิ่นไปบอกว่าแม่ละมวลได้ฝันแล้วครับโค้งสุดท้ายพอดีครับเพื่อตัวเลขมันมาเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ใกล้เลขออกแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟัง ความฝันของแม่ละมวลด้วยกันเนาะครับว่าสิได้เป็นตัวเลขใดครับท่านผู้ชมครับ ครับมื้อนี้ผมก็อยู่กับ แม่ละมวลแล้วครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับ แม่ฝันว่ายังไงบ้างนะแม่งวดเนี้ย
ฝันว่าไปเห็นผีผู้ชาย
ครับ
ทีนี้เขาเป็นครู นักเรียนก็เยอะ
ครับ
4-5 ขวบ6 ขวบ เพราะว่ายายถามว่ามาทำอะไร ผมเป็นครู ประถมตัวเล็กๆก็อย่างนี้ ท
ครับ
ีนี้ก็ยายมองไปทุกคนเด็กๆเนี่ย แต่ทำไม เด็กผีทุกคนแต่ไม่ใช่เหมือนคนไม่อันนี้เขาว่า เหมือนลูกตุ๊กตาหมดเลย
อ๋อเหมือนตุ๊กตา
ตุ๊กตาค่ะ
ครับ
ทุกคน
ครับ
อยู่ในโรงเรียนในห้องในห้องในกรงในกรงเหมือนกรง เขาไอ้ขังหมูขังหมางั้นแหละ
อ๋อครับครับ
แล้วก็แม่มองไปก็เห็นแต่ลูกกระตาสองข้างทุกคนเลย
ครับครับ
นี่ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมนักเรียนเขามีแต่ลูกกระตา
ครับ
มีแต่ตกกระตา
ครับ
ทีนี้ก็ว่า เออ ช่างเขาเถอะคิดว่าเขาเป็นครูและนักเรียนเขาเยอะแยะ นี่ก็แม่ก็เดินออกจากนั่นไปก็คิดว่า มีครูเป็นผู้ชาย
ครับ
ทีนี้ก็เดินไปไปหาพ่อก่อน เดินหาพ่อ
ครับ
พ่อก็ตายแล้ว ทีนี้ก็ ไป ไปไปมาพ่ออยู่ที่กรุงเทพ พ่อตายแล้วนะพ่ออยู่กรุงเทพ
ครับครับ
ทีนี้ก็ไปเห็นไปถามสองหลังนั่นนะเขาว่า ไหนล่ะเห็นพ่อฉันไหมเขาว่า นู่นอยู่ตรงนั้นเขา ที่ร้านขายของขายอะไรเยอะแยะเขาว่าอย่างนี้
ครับ
ไปก็ไปเห็นพ่อตัวเองนั่งอยู่
แต่พ่อนี่ตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้ว ทีนี้ก็
อ๋อ
เห็นก็ร้องเลย ตัวเองนะร้อง เห็นพ่อดีใจ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็พ่อ เห็นเป็นหน้าพ่อนั่งอยู่
ครับ
ทีนี้ก็ พ่อจะกลับบ้านเรา
ครับ
ยายว่าอย่างนี้ เพราะว่า พ่อไม่กลับหรอก เพราะพ่ออยู่นี่แล้วอยู่กรุงเทพเขาอย่างนี้
อืม
นี่ก็ยายก็ไปกอดพ่อกลับบ้านเถอะพ่อ
ครับ
จับมือค่ะ พ่อก็เลยดูหน้ายายเขาว่า พ่อไม่กลับหรอก เพราะพ่ออยู่นี่แล้วอยู่กรุงเทพ
อ๋อพ่อของแม่นี่ที่ว่าชื่อตาปามนั่นบ่
ไม่พ่อแม่อยู่ภูสิงห์ค่ะ
อ๋อคนละคนกันเนาะ ครับครับ
นี่ พ่อตาทางนี้
อ๋อครับครับครับผมพูดผิด
บ้านแม่อยู่ภูสิงห์
ครับ
ทีนี้ก็เห็นหน้าพ่อก็เปลี่ยนกันหมดแล้วว่าเขาเป็นคนใหม่
ครับ
นี่แหละ ร้องกอดพ่อจับมือพ่อ ยังไม่ได้มาเลย ก็แบบ พ่อไม่มาก็ให้พ่ออยู่นี่เถอะนี่ก็ ยายก็หยุดร้องไปนั่งกับพ่อในบ้านเขาเลย
ครับ
แต่ก็ขายของเยอะเสื้อผ้าไม่ว่าแต่อะไรตรงนั้นน่ะ
ครับ
ที่กรุงเทพที่พ่ออยู่
ครับ
เห็นแต่หน้าพ่อเปลี่ยนใหม่หมดเขาเป็นใหม่หมด
อืม
นี่ก็หยุดร้องก็ดีใจเห็นพ่อแล้ว ทีนี้แหละเห็นแม่ยายว่า ถ้า ยายเห็นพ่อทีไรแม่ทีไรเป็นผีตายหมดแล้ว
ครับ
ยายมีโชคทุกอย่างแต่ยายไม่เคยซื้อ
อ๋อจะมีโชค ครับครับ
เพราะยายไม่มีเงินซื้อ
ครับ
<laughs> นี่ก็คิดไว้อย่างนั้นแหละ ลูกไปบอกว่า แม่ทำไมไม่ไปทำอันนั้นอีก เสียดายนะแม่นะเมื่อเช้า ลูกสาวน่ะ
ไปทำอะไรนะ
มาทำคลิปนี่แหละ
อ๋อก็คือ
จ้า
ฝันแล้วก็อยากจะมาทำคลิปให้กับเขยอีสานใต้
จ้า
ครับ
ก็ลูกสาวสองคนมันเสียใจมาก เพราะมันไม่ได้ซื้อวันนั้นน่ะวันที่16
อ๋อในงวดที่ผ่านมา
วันที่ผ่านมาน่ะตรงๆเลย
แม่
ให้สองตัว
อ๋อแม่ก็ได้เลขมาเหมือนกันงวดที่ผ่านมา
ได้ ตอนนี้ก็ได้
ครับ
แต่แม่ตีเอาเอง
ครับครับ
ว่าอยากได้ให้เข้าคลิปนี้
ความฝันแม่ก็มีแค่นี้ใช่ไหม
จ้า
ก็คือว่าฝันเห็นเด็ก ผีเด็กน้อยีแล้วก็
เด็กผ
และครูของเด็ก
ครูของเด็กกับผี
ครับแล้วก็ไปฝันเห็น
พ่ออีก
พ่อของตัวเอง
เดินหาพ่อ
ครับ
ก็ผ
ที่ว่าเสียีชีวิตไปแล้วก็มีแต่ฝันเห็นผีทั้งนั้นเลย
จ้า ผีทางนั้นเมื่อคืน
คนที่ตายไปแล้วทั้งหมดเลย โอ้ขนลุกด้วยแม่
ผีทางนั้นเลย ทีนี้ก็พ่อก็เปลี่ยนหน้าเป็นคนใหม่
ครับ
อยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
นี่แหละ
แม่แล้วพ่อของแม่ที่ว่าเสียชีวิตไปนี่เขาอายุเท่าไหร่
เสียตั้งนานแล้วจำไม่ได้หรอก เสียตั้งแต่แม่อายุ13คิดดูดิ
อ๋อ นานนานนานแล้ว
อายุ อาจจะ60กว่าหรือ50กว่านี่แหละ
แต่จำไม่ได้
จำไม่ได้
ว่าประมาณกี่ปีเลย
พ่อตาย ตั้งแต่50กว่า60มั้ง
59เปล่าแม่
ไม่อยู่ ลืมหมดแล้ว
อ๋อจำตอนที่เขาตายไม่ได้ว่าเขาอายุเท่าไหร่
จำไม่ได้ จ้ะ แต่
แล้วตัวเลขถ้าตัวเลขที่แม่ตีถ้าแม่ฝันอย่างนี้แม่ตีให้ตัวเลขอะไรได้มั่งแม่
เมตีเข้าตลอด
ครับ
พ่อแม่ตีเอาประกอบ
ครับครับ
พ่อกับแม่เอา08
ครับ
เห็นหน้าแม่พ่อเปลี่ยนใหม่ แม่เอา05
ครับครับ
ทีนี้ก็ได้เป็นลูกกระตุกกระตา
ครับ
แม่ก็ตีเอา25
ครับ
ก็09
ครับ
03
อ๋อ ก็มีเท่านี้
25
ครับตัวเลขของแม่ก็คือมี 08 ใช่ไหม
จ้ะ
08
05
05 แล้วก็ 08 05 25
จ้ะ
35
จ้ะ 09 03
แล้ว ก็ 09 กับ 03
จ้า
ก็คือตีโดยรวมทั้งหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
ตีรวมหนึ่งคืนนี่แหละ มีแต่ผีทั้งนั้น
ครับ ครับที่ฝัน ครับ
แต่แม่ยังไม่ได้ตายใช่ไหม
ครับ
แม่ก็ไม่ตีเอาแบบว่าไปเห็นเขา
อ๋อ
ก็ได้พูดเขาด้วย
ครับ
ถ้าทุกทีถ้าฝันไม่ได้พูดกับผี
ครับ
อันนี้ได้พูดกัน ไปตีศูนย์พวก05 0นั้นเนี่ย
ครับ
แม่ประกอบเอาเลย
ครับครับตัวเลข
เห็นแต่ตา
ตัวเลขที่แม่ตีก็ประมาณนี้
จ้า
ครับครับแล้วแม่ฝันวันไหนครับนี่แม่
ฝันเมื่อคืน
โอ
ทั้งคืน้เลย
ครับก็เลยรีบมาเล่าให้ผมฟัง
รีบมาเล่าให้ฟังก็ดีใจแบบว่าได้กอดพ่อด้วย ได้ร้องกอดพ่อ
ครับครับ
นึกถ้าพ่อให้โชค
ครับ
ทุกที
ครับในแม่ลองทวนตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
08
08
05
05
09
09
35
35
52
52
03
03
เป็นผู้ชายต้องสาม
ครับครับก็ประมาณนี้เนาะเนาะแม่เนาะ
จ้า
อาจจะหลายตัวหน่อย
จ้า
ครับก็ลองพิจารณาดูครับท่านผู้ชมครับความฝันของแม่ละมวลครับเพิ่นกับฝันเมื่อคืนนี้ครับเลขก็ใกล้สิออกแล้วครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับความฝันของคุณแม่ก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับถ้ามักที่ตัวเลขที่คุณแม่ให้มาเนาะครับก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่16มีนาคม65นี้ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีครับร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเคยฝันลักษณะแบบนี้บ่ครับ
จ้ะ
ฝันว่ายังไงนะแม่
ฝันว่าพ่อหรือแม่ แม่ตีเอาเลยอย่างนี้น่ะ
ครับ
แม่ร้องด้วยอ้าปากร้องกอดพ่อ มันก็จะเป็น05 08ตลอด
ครับ อ๋อก็เคยถูกมา
จ้ะ ถูกตลอด บอก
ฝันลักษณะแบบนี้
จ้ะทีนี้ก็ดีใจมันมีโชคกับแม่ แต่แม่ไม่เคยซื้ออะไรอย่างนี้
ครับ
เลยแม่บอกลูกๆว่า เออ งวดก่อนนี่ เอาไปเลยเด้อ07กับ117 ให้มันไม่ซื้อเลยงวดวันที่ 1 น่ะ
อ๋อมันก็ออกมา 07
จ้ะ
ครับครับ
ตรงๆเลยพากันเสียใจไปเลยเอาเลขที่ไหนมาซื้อเยอะ
ครับ
เลขแม่ตัวเองไม่เอาสองหลักเอง
เลข เสียดายนะแม่เนาะครับเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับ
ยังไงก็ ตีอย่างนี้แหละถูก
ครับ
ไม่ถูกก็ แม่ก็ ยังไงเนาะ
ไม่ ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ก็มองไม่เห็น
ครับเป็นแนวทางแต่ที่แน่ๆคือ
แค่ฝัน
งวดที่ผ่านมานี่คือได้เลขมาก็ถูกนะแม่เนาะ
เลขถูก17 07ตรงๆให้ลูกเขียนตีให้ลูกเลยอาซื้อนี่เด้อแม่ไม่มีตังค์แม่จะไปเคาะมดแดงแล้ววันนี้
ครับครับ
ทีนี้ก็ออกมา07
พากันไม่ซื้อ
พากัน ด่าตัวเองไหนพวก หนูซื้อไหมไม่ได้ซื้อแม่ไปเอาเลขคนไหนมาซื้อเยอะแยะ
อืม
ไม่ถูกสักตัวเขาว่า
เสียดายเนาะแม่เนาะเลขแม่ตัวเองไม่ซื้อ
เสกแม่ตัวเองไม่ซื้อสองลักเอง
ครับครับ เดี๋ยว งวดนี้ขอให้มาเนาะแม่
จ้ะ
ครับครับขอให้มาอีกเนาะแม่
จ้า
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ